สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็ยังอยู่ อ่า วัดอรุณคือเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ ยักษ์สองตัวยืนอยู่ <laughs> หน้าโบสถ์พี่น้อง น่าจะเป็นยักษ์วัดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ ยักษ์วัดโพธิ์ยักษ์วัดแจ้งที่ว่ามันตีกันในตำนานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เลยจับมายืนอยู่คู่กันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สวยงามเลยครับ ยักษ์เขียวกับยักษ์ขาวเด้อพี่น้องเด้อ ก็สูงใหญ่สวยงามเนาะครับเนาะ บรรยากาศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันเคยมาก็ลองมาเบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้อง ตัวนี้ยักษ์ขาวพี่น้อง ก็แดดก็เริ่มสิแห้งแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็เป็นสวนหย่อมเป็นทางขึ้นเรือจากเรือข้ามฟากมาเนาะพี่น้องเนาะ มาทางนั้นสิเป็นท่าเรือข้ามฟากเด้อพี่น้องเด้อ ข้ามมาจากวัดโพธิ์เด้อพี่น้อง
Different style. The ordination hall is Thai, is the pavilion in Chinese, and the Prang, the pagoda in Cambodian.
ส่วนซุ้มศาลาสีขาวนั่นก็สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่รู้เพิ่นเอิ้นศาลาอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นทางเข้าโบสถ์เด้อพี่น้องเด้อ มีนักท่องเที่ยวมีฝรั่งยืนถ่ายรูปอยู่สองคนเนาะพี่น้องเนาะ
หัวร้อยที่แม่ว่างเว้นสองสี่นี้นครปฐมต้นสกรก็ได้รับบอกแปดคอนเฟิร์มสามศูนย์เป็นที่เรียบร้อย
<coughs> อันนี้เป็นทางเข้าโบสถ์เด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ขออภัยเด้อพี่น้อง อันนี้เป็น
จอแจ้งรับแจ้งสองแปด
โบสถ์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นพระอุโบสถทางใน
งานเจ้าของงานครับ
ลวดลายทางนอกก็สวยงามพี่น้อง
ของงานรับทราบพี่รับลูกค้าใช้กับขอบคุณครับ
มีรูปปั้นเป็น อ่า กำแพงอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ สวยงาม เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งทางในพระอุโบสถเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บริเวณรอบนอกเนาะพี่น้อง อ่า มันจะเป็นรูปปั้นแบบนี้แหละครับ จะบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นโตอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเฮ็ด เป็นรูปปั้นไว้ ระยะวางไว้ระยะนี้ รอบๆโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็สิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ นักท่องเที่ยวก็ มีประปรายอยู่พี่น้อง ลวดลายสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางในกันเนาะครับเนาะ ข้างในสวยงามพี่น้อง พระพุทธรูปก็สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเบาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินบ่เนาะ จิตรกรรมฝาผนังก็ สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ ลวดลายการวาดของเพิ่นก็ เพิ่นวาดเป็นเรื่องราวเป็น อ่า เรื่องราวโบราณเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมืองโบราณเป็นหยังเพิ่นวาดไว้ได้สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็น อ่า จิตรกรรมฝาผนัง
กรมชลประทานห้าแยกปากเกร็ดส่งสนามบินน้ำ
เนาะครับเนาะ
สวิตห้าสิบ วอสี่ โวครับ
สวยงามพี่น้องสวยงามฝีมือ ส่วนอันนี้เป็นดอกช่องโคเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ มีเพิ่นปลูกใส่กระถางไว้ อ่า รอบๆ รอบๆพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ บัวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ บัวก็สวยงามพี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็น อ่า รูปปั้นพระเจ้าตากสินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทางออกเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเรา ไปชมข้างในแล้วบัดนี้ก็สิออกไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันได้เวลา อ่า พระคุณเจ้าเพิ่นสิไปสนามบินแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ลูกน้องพี่น้อง ลูกน้องเด้อพี่น้องเด้อ บรรพบุรุษของเรา เป็นใบ้ปริศนาธรรมรึจั่งใดก็บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนึ่งอัดหู ตัวหนึ่งอัดปาก <laughs> ส่วน อ่า นี่ดอกคุณนายตื่นสายเนาะพี่น้องเนาะ สีสันสวยงามมากเลยครับ สดใสสวยงาม ลวดลายเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นทางออกแล้วเนาะครับเนาะ ก็ดอกไม้ก็มีให้เบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ ผู้ใดชอบ เพิ่นก็ปลูกใส่กระถางไว้ สีสันสดใสเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นทางออกแล้วเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของบ่าว อิสานสะออนแหน่เนาะครับเนาะ <laughs> ลดลงทุกมื้อพี่น้อง <laughs> ก็สู้ๆเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเนาะครับเนาะ เราก็บ่ได้มีเวลาสิไปเฮ็ดคลิปแบบเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ